อ่านี่ครับพาสปอร์ตของเป็ดนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็ดสามารถขึ้นเครื่องบินด้วยพาสปอร์ตนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่พาสปอร์ตนะครับ อันนี้คือ อะไร
การ์ด
สวัสดีครับกลับมาอยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ กับมิช มิวนิแอนนี่นะคะ
Munich and Minnie กันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มเป็ดบินนะครับ
วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่ม
เอ้ยเป็ดบึ้งนะครับ
เป็ดเบิ้ง
เอ้ยขโมยนี่นะ ส่วนมินนี่นะครับ มีเป็ดบึ้งเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ที่มินนี่ได้มาจากวันเกิดที่เปอร์โยให้เป็นของขวัญนะครับ
พี่เปิดอยู่
แล้ววันเนี้ยผมจะมาแกะของผมที่ค้างคามา เรียกว่าสองสัปดาห์แล้ว อันนี้คือกล่องเนี่ยคือผมตั้งใจว่าจะแกะหลังสอบเสร็จแล้วตอนนี้ก็ผมก็สอบเสร็จไปแล้วนะครับ ก็คือผมสอบเสร็จเมื่อวานนะครับซึ่งเป็นวันศุกร์นะครับ แล้วตอนเนี้ยผมจะมาแกะกันเลยนะครับ
แกะเลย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 ห้ามดูการ์ดนะ
มันไม่มีการ์ด
การ์ดอันนี้
อ๋อ
แกะเลยแกะเลยแกะเลยห้ามดูห้ามดู
อะไรเนี่ย
ปิดตาไว้
มันไม่มีการ์ด
ปิดตาไว้เฮ้ยเหมือนเดิมอ่ะ
ผม ผมรู้สึกว่ามันได้ซ้ำนะครับ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าได้อย่างซ้ำอย่างซ้ำอย่างซ้ำ
มามามา
มาเดี๋ยวพี่แกะคนละข้างเออ
ได้แล้ว
กล่องบัง
โอ้เธอทีมที่ดิวมันตัวเดิมตัวเดิม
เฮ้ยตัวเดิมมาอีกแล้ว ทุกคนครับ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์เราได้ตัวเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นตัวที่อยู่หน้ากล่องแล้วนะครับ น้อง
ดอก
เป็ดไม้ น้องเป็ด
ดอกไม้
น้องเป็ดไม้นะครับ ตอนนี้เราได้ตัวเป็ดไม้มาแล้วครับ แล้วผมจะมาใส่หมวกเหมือนตัวไอตัวนี้ให้ดูกันนะครับ
นี่ค่ะรูปร่างของมันจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะและน้องจะต้องอ้วนเท่านั้นค่ะ
น้องหอมไม่ได้เหรอ
บางครั้ง
มินี่น้องหอมไม่ได้เหรอจ๊ะ
ตัว secret น่าจะเป็นตัวน้องยกบันไดมั้งน้องว่ามันเป็นตัวน้องยกบันไดใส่ได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้ทำไมจะใส่ไม่ได้
อะไรมันจะน่ารักกว่านี้
ทุกคนครับ คือ ก็คือมินนี่นะครับ เออมินเรียกว่ามินนี่ได้ตัวน้องดอกไม้แล้วผมก็ได้ตัวน้องดอกไม้เหมือนกันนะครับ นี่ ดอกไม้หน้าหน้าน้องก็แบบนี้นะครับ
อุ๊ยความความจริง
นี่ตัวหน้ากล่อง นี่ตัวหน้ากล่อง
ความจริงหนูอยากได้ตัวนี้ พี่มิวอยากได้ตัวไหนอ่ะ
ตัวไหน ที่อยากได้ น้อง
เปล่า
ไม่พี่อยากได้น้อง น้องนอนน้องนอนใช่เพราะพี่อยากนอน
ว่ายน้ำ โอ้โห
นี่เราวันนี้เราจะมาตั้งชื่อน้องให้กันนะครับเพราะว่ามันมันได้ชื่อเหมือนมันได้ตัวเหมือนกันนะครับอันนี้คือ
พี่มิวตั้ง ตั้งชื่อให้
น้องเป็นสาว
ให้เหมือนกัน
น้องน้องเป็นฝาแฝดกันนะครับอันนี้คือน้องมะนาวนี่คือน้องมณีนะครับ นี่
ทำไมต้อง
มะนาวกับมณีนะครับ
พี่พี่มิวชูหนังสือของมันก่อน
การ์ดไม่ใช่เหรอ สรุปการ์ดในหนังสือ
ไม่ เปิดได้เปิดได้
อ่านี่ครับพาสปอร์ตของเป็ดนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็ดสามารถขึ้นเครื่องบินด้วยพาสปอร์ตนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พาสปอร์ตนะครับอันนี้คือ อะไร
การ์ด
ดมดมกลิ่นดมกลิ่น ผมไม่ได้กลิ่นเลยนะ
ไม่มีกลิ่น
ของผมนะครับได้กลิ่นหอมๆนะครับมันเป็นกลิ่นเพิ่งเปิดใหม่ของมินนี่คือไม่มีกลิ่นเพราะว่ามันเปิดนานแล้วนะครับ คือคืออันนี้คือน้องมะนาวอันนี้คือน้องมะนีนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง Munich and Minnie ด้วยนะครับ
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบา ย บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
น้องพี่มันเอ้ยมะนาวมะนาวเราจะไปไหนกันดี
ย เราจะไปเที่ยวภูเขากันดี
โอเคก็ได้เวลากระโดดข้ามภูเขาเอื้อ
<laughs>